แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ อบจ.แพร่มอบนโยบายการปฏิบัติราชการแก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หลังโอนย้ายเข้าสังกัด เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 10 ตุลาคม 2565 ณ ห้องประชุมลานวัฒนธรรม อบจ.แพร่ นายอนุวัฒน์ วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เปิดการประชุมมอบนโยบายการปฏิบัติราชการให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยว่าที่ร้อยตรีศุภชัย ทานะขันธ์ ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ นายเด่น ปัญญานันท์ เภสัชกรเชี่ยวชาญ ด้านเภสัชสาธารณสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุม ประกอบด้วยบุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประมาณ 200 คน
ล่าสุดที่ตั้งขึ้นไปเนี่ยเนื่องจากว่าจะมีการโอนเงินมาระหว่างการจัดสรรงบประมาณที่มาจัดสรรเพื่อลงในพื้นที่ ซึ่งจะต้องเกี่ยวข้องกับ ผอโรงพยาบาลทุกโรงพยาบาลสาธารณสุขจังหวัดและกลุ่มงานประกันได้ก็ว่ากันไปนะครับตามส่วน แต่ว่าต้องหาความตกลงกันนี้ได้ว่ามันต้องผ่านการนะผมเชื่อว่าอบจก็ไม่ได้ละทิ้งผ่าน ส่วนที่สองก็คือว่าเรื่องคนนะครับกระบวนการภายโอนช่วงเนี้ยมันจะมีปัญหาข้าราชการบ่ค่อยมีประเด็น คนที่ส่วนคนที่มาด้วยราชการเพราะว่าท่านคนมาบ่พอเนาะมา ติดปัญหาติดขัดปัญหาเรื่องระเบียบก็สะท้อนครับไปยังส่วน กับแก้ระเบียบเพราะนั้นเรื่องที่สำคัญครับประธานชมรมผอรพสตคือท่านวิเชษฐ์รัตนกวางกันเนี่ยครับก็เป็นน้องเรา ที่ เป็นกรรมการ นะครับ แล้วก็ แต่คืนก็ยังคุยกันถึงตี 3ครับเพราะว่ามีงานสหกรณ์มาด้วยกันนะครับ ระบบสหกรณ์อย่าไม่ต้องออกเยี่ยมชมปีน้องเขาปีถ่ายโอนไปแล้วเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคของอยู่ที่สจสนับสนุนในแง่อะไรอย่างจะได้ของตั้งคณะกับตั้งศูนย์ช่วยเหลือแล้วก็จะดูแล ส่วนของผู้พัฒน์ที่สร้างต่างๆบางอย่างมันยังบ่เรียบร้อย ก็จะส่งมอบเตากินเรียบร้อยก่อนอย่างที่บ่เรียบร้อยดำเนินการเรียบร้อย สำคัญสามอย่างก็คือเรื่องคนเงินของ
ววันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ที่เคารพอย่างสูงครับผมว่าที่ร้อยตรีสุภชัยธนขันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ในนามของข้าราชการพนักงานลูกจ้าง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทั้ง70แห่ง ต้องขอกราบขอบคุณท่านอย่างสูงครับที่ให้เกียรติ มาเป็นประธานในการมอบนโยบายการปฏิบัติงานในวันนี้บนหรือเรียกว่ารพสต สถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เป็นไปตามแผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 พ.ศ. 2511 และแผนปฏิบัติการกำหนดขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับที่ 2 ด้านการถ่ายโอนภารกิจกำหนดให้โรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลทั่วไป ให้แก่องค์กรอนามัยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตจังหวัดแพร่ ว่ามีความพร้อมในระดับดีเลิศ สามารถรับถ่ายโอนภารกิจสถานีอนามัยและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้ทุกแห่งหรือตามประสงค์ที่ขอรับการถ่ายโอน และกระทรวงสาธารณสุขได้รับทราบมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 มีนาคมที่มีความประสงค์จะโอนมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดตามมติของคณะอนุกรรมการบริหารถ่ายโอนด้านสาธารณสุขให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยให้โอนข้าราชการและลูกจ้างประจำจากทำคำสั่งรับโอนข้าราชการและลูกจ้างประจำตามระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่นตามที่กำหนดในรอบแรกจำนวนทั้งหมด 70 แห่ง จากจำนวนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทั้งหมดในจังหวัดแพร่ 119 แห่ง และมีศูนย์สุขภาพตำบล 2 แห่ง โดยจำแนกเป็นอำเภอ 8 อำเภอดังนี้ อำเภอเมืองจำนวน 21 แห่ง รับถ่ายโอนมาทั้งหมด อำเภอหนองไผ่ 6 แห่ง รับถ่ายโอนมาทั้งหมด อำเภอลอง รับถ่ายโอนจำนวน 7 แห่ง อำเภอเด่นชัย รับถ่ายโอน 4 แห่ง อำเภอสูงเม่น รับถ่ายโอน 9 แห่ง อำเภอสอง รับถ่ายโอน 7 แห่ง อำเภอร้องกวาง รับถ่ายโอน 6 แห่ง และอำเภอวังชิ้น รับถ่ายโอน 4 แห่ง โดยการนี้มีข้อมูลของบุคลากรโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลประกอบด้วย ข้าราชการทั้งหมดจำนวน 142 ราย ลูกจ้างประจำ 1 ราย และลูกจ้างประเภทอื่นได้แก่ ลูกจ้างวิชาชีพ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 172 คน สุขภาพตำบลถ่ายโอนมายังองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่รวมจำนวน 315 คน การดำเนินงานที่ผ่านมาในวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2565 ข้าราชการลูกจ้างประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จำนวนทั้งหมด 143 คน ตามวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนแพร่ครั้งนี้ บัดนี้ถึงเวลาสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านประธานได้กรุณากล่าวมอบนโยบายในการปฏิบัติราชการส่งเสริมสุขภาพตำบล ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ต่อไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับผม
ก็ขอ เรียนเชิญท่านที่ปรึกษาพี่หมอหนูกับพี่หมอเด่นมาช่วยเป็นเยี่ยมนั่งด้วยกันครับเนาะ สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ท่านรองและก็ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ทุกท่านครับ และก็ ขอสวัสดีท่านผอ.รพ.สต.ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ ก็ความจริงแล้วก็ ในวันนี้ไม่ใช่เป็นการ กำหนดนโยบายของท่านเนี่ยอย่างแต่เพียงแต่ว่า มาเรียนปรึกษาหารือว่า แต่ละที่ ควรจะเนี่ยอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็ จะขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า ยังตีปลัดเพิ่นได้รายงานมานะครับ การถ่ายโอนในครั้งนี้ เป็นไปตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาขยะอย่างขยะนะ เพราะว่า พระราชบัญญัติอันนี้มันออกตั้งแต่ปี 2542 ในส่วนนั้นน่ะเขาเปิดโอกาส เป็นห้องแผนหนึ่งเนาะ แผนหนึ่งเนี่ยเปิดโอกาสให้ เทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบล เป็นผู้ที่จะขอรับโอนก่อน นะครับ ของอบจ.เนี่ย บ่ได้ยุ่งเกี่ยว แล้วก็เขาก็ทอดเวลาพอสมควรเขาก็บอกว่าถ้าแผนสองเนี่ย บ่มี อบต.หรือว่าเทศบาล รับโอนเนี่ย อบจ.ก็จะต้องรับโอนนะครับ กับแผนสองนี่ก็กำลังคลอดมาถึงปีแล้วยังไม่ปีแล้วเนาะ ก็พอแผนสองคลอดออกมาเนี่ย ก็ช่วงนั้นผมเป็นนายกองค์การบริหาร เป็นนายกสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้รับการติดต่อมาจาก ท่านสมทรัพย์ซึ่งเป็นนายกสมาคม เนี่ยก็รพ.สต.ละเป็น นายกชมรมเนี่ยเนาะรพ.สต.แห่งประเทศไทย ว่าอยากจะให้ผมช่วยขับเคลื่อน เรื่องการถ่ายโอนนี้ โดยที่ว่า จังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่เป็นความจริงจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดแกนนำในการ ขับเคลื่อนในครั้งนี้นะครับ ถึงชมรมรพ.สต.จังหวัดแพร่ ซึ่งถ้าท่านจะจมก็จมที่นายกในวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เรียนถึงที่มาที่ไปว่า เขาก็จะว่า แยกกันมาได้มันมีกฎหมายเนี่ยอย่างรองรับนะครับ ซึ่ง มันมีด้านโครงการโครงสร้างพื้นฐาน เขาก็รับอบจ.ก็รับโอนถนนไทยโอนมา แต่เสร็จไปแล้วเพิ่นก็บ่อยู่สักกำเพิ่นก็ไปตั้งเป็น อันนี้ก็ผมบ่ฮู้ว่าเห็นว่าเพิ่นจะไปตั้งจะได้บ่ฮู้ แล้วพอ
ตอนที่เราได้ขอสนับสนุนจากรพ.สต.ที่เปิ้นยังบ่ได้ถ่ายโอนเตือนนะเจ้าก็ขอสนับสนุนเจ้าหน้าที่มาช่วยก่อนอาทิตย์ละ1 วันเจ้า และเดือนหนึ่ง4 ครั้งเจ้า
ครับ เอาที่ไหนแหม
เรียนท่านนายกนะเจ้าเนาะ
บ่ต้องเรียนละบอกเลย
สตเรียนชุมพลนะเจ้า 301ค่ะ
ครับ
เจ้าที่ได้ขออนุมัติมาก็คือ รถ เยี่ยมบ้านนะคะหนึ่งคันนะเจ้าแล้วก็ คอมพิวเตอร์นะ หนึ่งเครื่องนะคะเจ้า 900,000 ปลายไป90,000 ปลายนะเจ้า
รถอย่างรถอย่าง
รถเครื่องเยี่ยมบ้านนะคะ
เป็นยังไงเนี่ย
รถไฟฟ้าเยี่ยมบ้านนะที่มีหลังคานะเจ้าค่ะ
ค่ะสวัสดีเจ้า จากรพ.สต.แม่ยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เจ้าที่ได้รับสนับสนุนมาก็จะมีคอมพิวเตอร์ประมวลผลคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะแล้วก็โน้ตบุ๊กและจะมี รถมอเตอร์ไซค์เจ้า
ครับ
ที่ได้รับการสนับสนุนก็มี เครื่องฟังหัวใจเด็ก 30,000 กว่าบาทนะครับเนาะมอเตอร์ไซค์1คันก็ 30,000 กว่าบาทรวมแล้วประมาณ 70,000 บาทครับผม
ครับ
ตำบลแคบนะครับรหัส602นะครับ ได้รับ สนับสนุนงบประมาณเรื่องของเครื่องตรวจวัดฮีมาโตคริตหนึ่งเครื่องนะครับ แล้วก็เครื่องตรวจหูจมูกนะครับเนาะแล้วก็เครื่องฟังหัวใจเด็กและคอมพิวเตอร์ครับผม
เอาเฉลียวก็จะได้ไหน
เจ้าจากรพ.สต.เสลียงเจ้าก็ ทำเรื่องโอนย้ายนะเจ้าตอนนี้ได้โซลาร์เซลล์สอง ตัวเจ้า เอาไว้ทางด้านหน้าของรพ.สต.เจ้า
แล้วเนี่ยเราขอรับโอนมา70 นะครับ
อ่า อ่า
ก็วันนี้ก็จะให้ ทาง70แห่งเนี่ย ก็มาคุยกันว่าเราจะทำอะไรยังไงเนาะ หลักๆก็ผมก็คิดว่า มันจะต้องดีขึ้นกว่าเดิม
ท่านครับเราเรื่องของการแพทย์แผนไทยที่ท่านสนใจจะตั้งโรงพยาบาลจะมาผนวกกับรพสต
ครับหนึ่งมัน ก็มารพสตเองเหมือนกันครับถ้าที่ไหนมีศักยภาพ ที่จะมีแพทย์แผนไทย เราก็จะส่งเสริมไปนะครับ
ส่วนข้าราชการที่เขาไม่สนใจจะมาท้องถิ่น
แล้ว
มาช่วยราชการ
ครับตอนนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดก็จะออกคำสั่งให้มาช่วยราชการนะครับ
ก็ทำในหน่วยงานเดิม
ครับก็ขอเรียนว่าใน ปีต่อไปเนี่ยปี6 67เนาะ อบจ.ก็จะ รับโอนทั้งหมดมา
100 กว่าแห่ง
ครับเป็น119 แห่ง เพื่อที่จะ ไม่เกิดสองมาตรฐานในการบริหารต่างๆ มันก็จะยุ่ง แต่สำหรับบุคลากรต่างๆ จะมาไม่มานั่น เดี๋ยวตั้งแต่วันที่ 17 ไปนี้ ผมก็ออกไปทางอำเภอต่างๆ ไปอธิบายให้เขาเข้าใจว่า ในการมาหรือไม่มานะมันมีผลต่อเขายังไง สำหรับชุดแรกนี่ก็ มันค่อนข้างฉุกละหุกหน่อยนะครับ ก็เลยความชัดเจนไม่ค่อยมี
และที่ท่านฝันไว้ว่าโอนมาแล้วเนี่ย น่าจะมีไปทางไหนตามความคิดของท่านครับ
คือตอนนี้หนึ่งโอนมาแล้วเนี่ย มัน ประชาชนนี่นะครับ ระหว่างอบจกับ ฟังก์ชัน เช่นของจังหวัดเนี่ย เขามีความคาดหวังจากอบจมากกว่า นะครับ เพราะว่าหนึ่ง จะด่านายกก็ได้อะไรก็ได้ เพราะเป็นการเลือกตั้งมา ดังนั้น รพ.สต.เนี่ย อาจจะไม่เพียงว่าแค่รักษาผู้ป่วย ชาวบ้านถนนไม่ดีเขาก็ต้องมาแจ้งรพ.สต.นี่แหละเพราะมันใกล้เขา
เรียกว่า delivery เลยทำทุกอย่าง
ครับเราก็จะถือโอกาสนี้ถือว่ารพ.สต.ซึ่งมี ทุกตำบลเนี่ย จะเป็น เครือข่ายที่ดีที่สามารถที่กระจายเรื่องต่างๆ ไปถึงประชาชน ได้รวดเร็วและเข้าใจง่าย